ดอกไม้จากที่ทำงานค่ะ Dankjewel voor bloemetje ส่งตรงถึงบ้านเลย ขอบคุณ Dankjewel Van de baat Van personeelszaak สวยไหมคะ เขาส่งดอกไม้ อวยพรให้หายไวๆ ขอให้หายไวๆ เขาบอก ขอบคุณค่ะ Dankjewel เวลมา